สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel Toy Clip นะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันในฝั่งของ IT กันบ้างนะครับผมหลังจากที่ทำเรื่องของโมเดลนะครับผมมาเยอะแล้วนะครับฝั่งตอนนี้ก็มีตัว product ใหม่ของ realme นะครับเข้ามานั่นก็คือตัวrealme C53 นะครับผมน่าจะเป็นน้องของ C55 นะครับผมC55 เนี่ยคนก็ซื้อเยอะนะครับเพราะว่าราคาถูกแล้วก็สเปคแรงนะครับผมทีนี้ผมว้าวกว่านั้นนะครับผมมาเจอตัว C53 นะครับผมบอกเลยว่าสเปคที่ผมดูมามันก็ถือว่าโอเค แล้วก็ราคานี่โอเคมากนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะแกะกล่องรีวิวให้ดูกันนะครับ ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับ ที่โจ Channel ทำคลิปนะครับ ไม่ได้รีวิวเจาะลึกว่าตรงนู้นจะเล่นยังไงอย่างนี้เล่นได้เท่าไหร่นะครับโจ Channel ทำคลิป การที่โจ Channel ทำคลิปทำคลิปนะครับ ผมก็คือได้มาก็จะมาแกะเครื่องเปิดให้ดูนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ แถมหัวชาร์จอะแดปเตอร์หรือเปล่านะครับตัวเครื่องเป็นยังไงมีเคสให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยจะได้เกิดประโยชน์ต่อผู้ซื้อนะครับผมเวลาที่เราไปซื้อนะครับ เราจะได้รู้ก่อนนะครับผมอันนี้ ไม่ได้เจาะจงเรื่องสเปคอะไรแรงเล่นเกมอะไรไหมแต่ก็จะมีบางคลิปที่เราทำคลิปแยกออกมาก็คือเล่นเกมด้วยนะครับผมวันนี้ขอเปิดกล่องรีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ อันนี้คือแกะกล่องจริง ๆ เลยนะครับผมนี่ครับเป็นกล่องใหม่นะครับผมนี่ให้ดูนะครับมี พลาสติกห่อหุ้มไว้นะครับ เป็นกล่องใหม่นะครับ ไม่มีรอยกรีดอะไรมาก่อนนะครับ วันนี้โจ Channel คลิปจะกรีดให้ดูกันนะครับ แกะออกมาจะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เราจะมาดูสเปคคร่าวๆ แล้วก็เรื่องกล้องนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่นโจ Channel คลิปขอเตรียมอุปกรณ์ในการเปิดแป๊บหนึ่งนะครับผม มากันครับผมมาดูกันกรีดเลยนะครับผม กรีดสวยๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าเขาให้เรามารีวิวแล้วก็ต้องกรีดของเขาสวยๆนิดนึงนะครับ กรีดประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็นี่นะครับผม ดันตัวกล่องออกมาเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดสวยๆให้ดูกันนะครับว่าด้านในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวกล่องนะครับผมแกะออกมาแล้วนะครับผมตัวกล่อง แล้วก็จะมี ด้านในนะครับผม เอาตัวเครื่องออกมาก่อนเลย ที่รู้ๆนะครับ มีเคสแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอวางจัดท่าให้สวยๆนะครับ เดี๋ยวโจ Channel คลิปขอจัดของให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในตัวกล่องมีอะไรกันบ้าง นี่นะครับผมพอจัดของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว ของนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับในกล่อง อันแรกนะครับอะแดปเตอร์นะครับผมจะเป็นตัว หัวชาร์จนะครับ น่าจะชาร์จเร็วนะครับผม33 วัตต์นะครับผมนี่ครับจะมีหัวชาร์จมาให้นะครับ หัวใหญ่มากครับผมชาร์จเร็วแน่นอน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสายนะครับ ก็จะเป็นสาย USB แล้วก็ Type C นะครับผมนี่นะครับ เราออกมาดูนิดนึงนี่ครับจะเป็น USB นะครับ ไม่ใช่ C to C นะครับผม USB แล้วก็สาย Type C นะครับผมนะสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในกล่องด้านนี้นะครับ ก็จะมีเข็มจิ้มนะครับเข็มจิ้มซิมนะครับผมแล้วก็ตัว ใบประกันนะครับ แล้วก็ตัวเคสนะครับผม ตัวเคสเนี่ยเขาก็จะทำออกมาให้มันเป็นเหมือน ขุ่นๆนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาที่ถ้าเป็นใสอ่ะหรือมันก็เหลืองนะครับเขาก็realme เขาก็จะทำเป็นแบบนี้ออกมาเกือบทุกแบรนด์นะครับผมเกือบทุกรุ่นนะครับขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่เป็นรอยแน่นอน เวลาใส่ในตัวเครื่องนะครับผมเดี๋ยว ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันแบบ เดี๋ยวขอเก็บของให้มันโล่งๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาโชว์กันก่อนนิดนึงนะครับ นี่ครับผมตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสี ว้าวมากเลย เหมาะสำหรับผู้หญิงมากเลยนะครับ สีนี้นะครับผมถ้าได้สีดำมาก็คงจะสวยนะครับสำหรับผู้ชายนะครับตัวกล้องนะครับมา 3 ตัวเลย นึกว่า iPhone นะครับแกะออกมาครับแต่สีสวยจริงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็เป็นเหลี่ยมนะครับ ทรงเหลี่ยมแล้วก็บางด้วย ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมตัวสีนี่ออกสีแบบออกทองคมชมพูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเปิด ตัวเครื่องขึ้นมานะครับสเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวโจ Channel ถ่ายคลิปมา บอกสเปคคร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเครื่องรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า คุณว้าวแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาขอจัดอีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะพื้นที่รีวิวนะครับ จะได้ดูสวยๆนะครับผม นี่นะครับผมพอจัดพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูนะครับ แล้วก็จะมาบอกสเปคคร่าวๆนะครับผมในการที่เราจะตัดสินใจซื้อนะครับว่าrealme อย่างน้อยดูคลิปของโจ Channel ถ่ายคลิปแล้วก็realme มีอะไรบ้างเราจะได้รู้ก่อนที่จะไปซื้อนะครับผมเผื่อเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนนะครับผมที่ยังไม่รู้นะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องกันนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับโจ Channel ถ่ายคลิปขอเปิดเครื่องแล้วก็แอคเครื่องไปหน้าปัจจุบันนิดนึงนะครับผมนะเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับโจ Channel ถ่ายคลิปก็ขออนุญาตนะครับ ตัดช่วงที่ next เครื่องนะครับผมเพื่อ activate เข้ามาในการเข้ามาหน้าใช้งานหลักนะครับผมนะนี่นะครับผมพอ next เข้ามาถึงหน้าจอหลักนะครับผมตัวเมนูของตัว realme ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับตัว realme C35 นะครับผมหน้าจอนะครับผมมีความเร็วที่ถือว่าโอเคเลยนะครับน่าจะอยู่ที่ 90 Hz นะครับผมตัวที่สเปคที่คร่าวๆที่โจ Channel Toy Clip ออกมานะครับผม ตัวหน้าจอ นะครับมาที่ 6.6 นิ้วนะครับถือว่าหน้าจอใหญ่มากเลยนะครับผมหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับผมเป็น IPS นะครับผม LED นะครับผมใน ความละเอียดของพิกเซลหน้าจอนะครับอยู่ที่ 1080 คูณ 2408 นะครับผมถือว่าได้มาโอเคเลยนะครับผมเรื่องกล้องนะครับผมเรื่องกล้องขออธิบายเรื่องกล้องก่อนนะครับตัวกล้องหลักนะครับกล้องหลักมาที่50ล้านนะครับผมกล้อง macro มาที่2ล้านแล้วก็เชิงลึกนะครับอีก2ล้านนะครับผมตัวนี้พิเศษมากตัวกล้องนะครับต้องบอกเลยว่าเหมือน iPhone มากเลยถ้าหยิบขึ้นมาเนี่ยนึกว่าใช่ iPhone นะครับผมกล้องหน้ามาที่8ล้านนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับและในราคาที่มันถูกมากเดี๋ยวผมจะบอกราคาช่วงท้ายนะครับผม ก็มาที่ CPU กันต่อนะครับ CPU เนี่ยผมก็ไม่ค่อยคุ้นหูนะครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับผมจะเป็น Unisoc นะครับผมTiger นะครับ T616 นะครับ Octa Core นะครับความเร็วจะวิ่งอยู่ที่ 2.0 Hz นะครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับแต่ก็ตัวนี้นะครับผมน่าจะทำคลิปแยกมาลอง test เกม ROV ให้ดูกันนะครับว่ามันจะลื่นแค่ไหนนะครับผมตัวแรมนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแรม6นะครับรอม128 กิกนะครับต้องถือว่าว้าวมากนะครับผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับผมตัวชาร์จไวนะครับอยู่ที่33 วัตต์นะครับก็ถือว่าโอเคในเรื่องของสเปคนะครับแล้วก็ที่มันว้าวก็คือนะครับราคานะครับมัน หลอกล่อผู้ซื้อได้แน่นอนนะครับเอาออกมาค่าทุกแบรนด์เลยนะครับต้องบอกว่าราคาอยู่ที่ 4,999 บาทถือว่าเป็นราคาที่ว้าวมากเลยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอนนี้ก็คือทางหน้าร้านของ realme เขาก็เปิดขายกันแล้วนะครับผมแต่ตัวของโอเปอเรเตอร์หรือว่าเครือข่ายก็น่าจะเริ่มขายกัน แล้วเร็วๆนี้นะครับใครที่ใช้เครือข่ายมือถืออาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าผมคร่าวๆถ้าซื้อผ่านเครือข่ายมือถือนะครับแล้วก็ผูกโปรตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 up นะครับผมแล้วก็ใช้โปรรายเดือนของแต่ละค่ายนะครับส่วนตัวถ้าใครไม่ชอบติดโปรหรือว่าอะไรนะครับผมก็ซื้อในราคาเต็มไปเลยนะครับ 4,999 ราคามันว้าวมากนะครับสำหรับตัว RAM 6 ROM 128 กิกนะครับผมมองนะครับว่าเล่นเกมก็ ถือว่าโอเคแน่นอนนะครับแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับผมเดี๋ยวโจ Channel ไทยคลิปนะครับจะถ่ายรูปให้ดูนะครับเรื่องกล้องนะครับไม่ลืมแน่นอนเดี๋ยวเรามา test เรื่องกล้องกันนิดนึงนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องกล้องกันว่าจะถ่ายรูปได้สวยงามแค่ไหนนะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปมาเปิดกล่องรีวิวให้ดูนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับไม่ได้เจาะลึกนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อของสำหรับใครบางคนหลายๆคนนะครับผมว่าสงสัยว่าด้านในมันมีอะไรให้บ้างนะครับวันนี้โจ Channel ทอยคลิปก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องกล้องกันท้ายคลิปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ ก็มาดูช่วงไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับผมช่วงไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับผมโจ Channel ท้ายคลิปก็จะทำการถ่ายรูปนะครับของตัวโมเดลนะครับแล้วก็ดูความละเอียดของกล้องว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมโจ Channel ท้ายคลิปนะครับก็มี ตัวหนึ่งนะครับที่โจ Channel ท้ายคลิปอยากให้ น้องๆ FC หรือว่าคนที่ติดตามช่องอยู่นะครับนี่ครับตัวสายชาร์จนะครับเขาจะทำออกมาเหมือนกับตัว C55 เลยนะครับผมเวลาชาร์จมันจะทำเป็นเหมือนกับของ iPhone นะครับสังเกตดีๆนะครับผมจะเสียบสายชาร์จแล้วนะครับ ดูสังเกตตัวบนหน้าจอหลักนะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่จะบอกการชาร์จนะครับทำให้หน้าจอมันเคลื่อนนะครับขยับได้นะครับถือว่าเก๋เลยนะครับผมอาจจะเป็นอย่างหนึ่งเวลาที่ LINE Face แจ้งเตือนตัวนี้นะครับผมมันก็จะเป็นรูปหน้าจอมันจะขยายได้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับช่วงไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องกล้องกันต่อเลยนะครับตัวกล้องนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเป็นเครื่องใหม่อยู่นะครับ ผมขอถ่ายรูปสวยๆสักรูปนะครับผ่านกล้องมือถือนะครับผม ผมขอถ่ายแล้วก็ซูมดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ ถ่ายใกล้ๆนะครับโอ้โหโฟกัสได้ดีมากนะครับจับโฟกัสได้ดีนะ เดี๋ยวผมขอถ่าย ขอถ่ายสักรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ่ายแล้วสวยแค่ไหนนะครับว่ากล้องมันจะแตกไหมนะครับ อันนี้คือถ่าย ผมถ่ายตัวกล้องก็คือตัวที่ผมถ่ายนี่คือกล้องผ่านกล้องเลยนะครับผมนี่ผมซูมให้ดูนะครับผ่านกล้องมือถือที่ผมใช้อัดคลิปเลยนะครับนี่ครับคมชัดมากนะครับเห็นแบบจุดชัดทุกจุดเลยนะครับดูครับผมไม่มีแตกเลยนะครับขนาดซูมขนาดนี้ดู คือกล้องเขาซูมเวลาถ่ายออกมาความละเอียดเขาทำออกมาได้โอเคนะครับราคา 4,900 มันว้าวจริงๆดูครับนี่ไม่มีแตกเลยครับภาพไม่แตกถือว่าคะแนนเนี่ย เต็ม 10 ผมให้ 10 ไปเลยราคามันถูกเหลือเกินนะครับล่อตาล่อใจมากนะครับผมวันนี้ช่วงไฮไลท์ท้ายคลิปโจ Channel ท้ายคลิปก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ